ขึ้นก็คือว่านอกจากตอนนี้ ทหารพร้อมที่จะยึดอำนาจแล้วตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็พร้อม ที่จะแตกกันเอง ด้วยซ้ำไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการขู่ลุงป้อม ขู่ 40 สวแบบเปิดเผยเป็นนักวิชาการของสมศักดิ์นะฮะซึ่งเคยอยู่พรรคมัชฌิมา ประชาธิปไตย
แน่นอนนะครับ แต่ในภายนอกเนี่ยการเมืองมันก็ยังเป็นการเมืองที่ มีลี้ลับอยู่พอสมควรนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องดูความเคลื่อนไหวประเทศไทยเนี่ยถ้าใครเคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยมันก็จะรู้ว่า คนนี้คนของใคร เคลื่อนไหว มาเคลื่อนไหวด้วยเหตุอะไรนะครับ แต่ว่าแน่นอนในฐานะนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องตอบก็ต้องตอบท่านก็ต้องเตรียมตอบคำถามของท่าน ในเมื่อเราใครจะเคลื่อนไหวยังไงแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยก็ชี้แจงได้
นักวิชาการออกมาบอกว่าให้จับตานายใหญ่บอกจะเช็คบิล 40 สว
โอ้ผมจะไม่มีสิทธิ์อะไร ผมเนี่ยวันนี้ก็เป็นคนแก่คนหนึ่งก็ให้คำปรึกษารุ่นน้องๆให้ช่วยกันให้บ้านเมืองเจริญดีกว่า ก็คงไม่มีน้ำยาอะไรหรอกผม แก่ละ
ค่ะจากประสบการณ์
ท่านมองว่าการเคลื่อนไหวตรงนี้ครับ
ของท่านนะคะ กลุ่ม 40 สวที่ออกมายื่นนี่มันเป็นกระบวนการของขั้วอำนาจไหนหรือว่า
มันส่วนใหญ่ผมว่าสังคมการเมืองเขารู้ว่า ใครเป็นคนของใครยังไงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา นะครับมันมีอย่างนี้มานานแล้วมี
ไม่ได้แล้ว ผมก็ทิ้งไว้เลยว่าเดี๋ยวสิ่งที่จะเกิดจากนี้ในทางการเมืองคือการกวาดล้างครับ ทั้งคนที่ยื่น 40 ท่าน
ฝ่ายยื่นใช่ไหมฝ่ายที่เปิดประเด็น
ครับเนี่ยครับนะ ก็เมื่อวานเห็นมีคนไปแจ้งความที่กองปราบแล้วนี่ครับคือปลอมลายเซ็นน่ะปลอมจริงไม่จริงไม่ทราบอ่ะแต่เรื่องนี้ตำรวจรับเป็นคดีแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นอีกนะครับสองนะครับทางการเมืองเดี๋ยวจะได้เห็นอีกว่าเจ้าป่าที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะมีชะตากรรมอย่างไรเพราะว่าสวที่มาลงชื่อเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยสายเจ้าป่าและเดี๋ยวก็จะดูปฏิบัติการตอบโต้
ก็อยู่เกมก็อยู่ในมือเขาอยู่ดี
เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนคนถัดมาเป็น
เอ อนั่นแหละอย่างนี้
ไปยุ่งทำไม
อ้าวก็
เออ
มันก็แปลเจตนาเราผิดแล้ว
อืม
ถูกไหมครับเนื้อหามันอย่างนี้เนี่ยเราเป็นสมาชิกรัฐสภาต้องทำให้ระบบรัฐสภามันเป็นที่เชื่อมั่นหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหม ถ้าเมื่อใดก็ตามประเทศเนี่ยเขาบอกว่าไอ้มีระบบรัฐสภามีระบบตัวแทนประชาชนไอ้ตัวแทนมันใช้ไม่ได้เลยไม่ทำงานไม่ถูกเลยนะแล้วก็ร้องขออะไรคุณไม่เคยทำหน้าที่แทนเราเลยเราไปเรียกร้องตามท้องถนนดีกว่าตั้งเวทีดีกว่าหลายประเทศก็เป็นอย่างนี้
อ่า ก็จะวุ่นวายแล้วคราวนี้
วุ่นวายไงแต่นี้เราเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอยู่ในหน้าที่ของเรา
ครับ
ทำให้รัฐบาลเนี่ย เป็นรัฐบาลสะอาด ทำบ้านกวาดบ้านให้มันสะอาดไม่ดีกว่าเลย
คือถ้าคุณเคลียร์ได้คุณ สะอาดเอี่ยมอ่อง
ถูกต้องถูกต้องไม่ใช่ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของผู้เกี่ยวข้อง
ซึ่งทางคุณเดี๋ยวคิดว่าการตั้งคุณ
การคนนี้ผมเห็นก็ออกมา เขาก็วิพากษ์วิจารณ์นะ หนักเลย นะฮะแล้วก็มุ่งในการข่มขู่ตอนหลังๆนี่ชักหนัก ไปขู่ลุงป้อมว่าจะมีการจัดการผมคิดว่าจะมีการจัดการลุงป้อม ผมคิดว่าจะมีการจัดการ40 สว อย่างแน่นอนผมมั่นใจว่าไม่รอดนะฮะ ซึ่งเขา ก็ขู่นะแล้วก็มีอีกหลายคนก็ อินฟลูเอนเซอร์ ที่วิเคราะห์การเมืองที่อยู่ฝ่ายซ้าย ก็ออกมาขู่นะฮะเช่นกันนะขู่ทั้งลุงป้อม ขู่ทั้ง40 สว นะครับ ซึ่ง เรื่องของ40 สวเนี่ยนะฮะ มีการโหวตนะฮะ ในการเอาเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนี่ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ เป็นสวส่วนหนึ่งที่เคยโหวตให้เศรษฐาทวีสินเป็น นายกรัฐมนตรี รอบนี้เนี่ยรายชื่อเขาเปิดเผยรายชื่อมาเลยนะฮะแล้วก็ตอนแรกก็ไม่กล้าเปิดเผยเปิดมาเลยเขาเปิดมาเลยเขาไม่กลัวสักคนเลย นะประกอบไปด้วยนาย ขวัญชาติวงศ์สุปรานันท์ เจเด็ด อินสว่าง 3 นายจิชัยมูลทองโรยนะครับ 4 นางชวีรัตน์เกษตรสุนทร 5 เพิ่มพงษ์ ชวลิต 6 นายจตุรงค์เสริมสุข 7 พลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต 8 พลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณ 9 ว่าที่ร้อยตรี เชิดศักดิ์จำปาเทศ 10 เชิดศักดิ์สันติวราวุฒินะครับ 11 นายดิเรกฤทธิ์ เจนกรองธรรม 12 พลตำรวจโท ศรีทศ รณฤทธิ์วิชัยนะครับ 13 ถนัดมานะพันนิยม 14 ทวินเปลี่ยนสี 15 ทวีวง จุน กะมนตรีนะครับ 16 พลเอกเทพพงศ์ทิพจันทร์ 17 พลเอก วัชรชัยสมุทรสาครนะครับ 18 สาธิต อ่อนละเอียด 19 พลเอกนิวัฒน์มีนะโยธิน 20 พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ 21 นายประยูรเหล่าสายเชื้อ 22 นางสาวปิยฉัตรวันเฉลิม 23 นายพลเดช ปิ่นประทีป 24 พลเรือเอกพระจุล ตามประทีป อดีตประธานหัวหน้าสำนักงานประธานองคมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นายพิทักษ์ ชัยเจริญ 26 นาย ม หันนพ เดชวิทักษ์ 27 พลเอกสุนทรขำคมกุล 23 พลเอกเลิศฤทธิ์ เวชสวัสดิ์ 29 ว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ็งพานิชภักดี 30 นางวรารัตน์ อดิแพทย์ 31 นาย วิวันแสง สุริยฉัตร 32 นาย ศรีศักดิ์ วัฒน พรมงคล 33 พลตำรวจโทสานิตมหาวร 34 หม่อมหลวง สกุล มาลากุล 35 นายสมชายแสวงการ 30 พลตำรวจโทสมบัติ มิลินทจินดา 37 นายสวัสดิ์สมัครพงศ์ 38 รองศาสตราจารย์ดร.สังสิทธิ์พิริยรังสรรค์ 39 นายประพันธ์คุณมี 40 พลเอก อักนิต หมื่นสวัสดิ์ เพื่อนสนิทของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็คงชัดเจนนะ <laughs> นั่นคือรายชื่อทั้งหมด คำถาม ตกลงยังไงเนี่ย ถึงขั้นให้คนมาขู่ลุงป้อม ทั้งสายพลเอกประยุทธ์ สายพลเอกประวิตร ต่างปฏิเสธตรงกัน ว่า เขาทำเป็นการส่วนตัวไม่ได้เป็นของสายลุงป้อม สายลุงตู่แต่อย่างใด <coughs> แต่ดูจากรายชื่อแล้ว ก็ชัดเจน นะครับ กล้ามาขู่ลุงป้อม กล้ามาขู่ลุงตู่ในขณะที่ทหารกำลังเงียบสงัด แล้วก็มีการร้อง สุทินคลังแสง เรื่องของหุ้นเมีย <coughs> สุทินนะก็บอกว่า ไม่กระทบตนเองหรอก นะครับ เพราะตนเองนั้นนะฮะ มันไม่ถึงขั้นเส้นตายสบายมากสุทินก็พยายามจะเข้าไปหาพลทหาร เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเหล่าบรรดาทหารหลังจากที่จะเอาข้าว10 ปีไปให้ทหารกิน ซึ่งทหารก็ไม่เอาด้วย คำถามก็คือว่าไปขู่ลุงป้อมขนาดนี้เนี่ย ก็ปล่อยเขาขู่ แล้วก็ขู่จะเอาผิด40 สวก็ดูรายชื่อแต่ละคน นะครับ ก็กลัวซะที่ไหน นะครับซึ่งผมได้ข่าวนี้มาหลายวันแล้วขู่ทั้งลุงป้อม ขู่ทั้งพลเอกประยุทธ์ ขู่ทั้งเพื่อนพลเอกประยุทธ์ นะ ขู่ทั้งบรรดา40 สว เขาขู่ <coughs> การที่เขาขู่ ก็ดีแล้ว อะไรก็ชัดเจนมากขึ้น แต่สิ่งที่ชัดเจนมากขึ้นก็คือว่านอกจากตอนนี้ ทหารพร้อมที่จะยึดอำนาจแล้วตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็พร้อม ที่จะแตกกันเอง ด้วยซ้ำไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญพระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน